เดี๋ยวกูไปเปิดประตูนะ คนเหรอ
เหรอเหรอ
เออเออเออตัวตัวเป็นคน ไปไงวะ เดี๋ยว
ไปไงต้องนี่ไปเลย
เดี๋ยวลองตรงท้ายนี้
ตายแล้วบ้างไอ้สัตว์ดูเลือดดิ
ไม่น่านะ
เหี้ยอะไรอยากตาย กูอ้อมทำไมวะ ไม่รู้อะ แล้วก็มุดรูนี่ไปแล้ว
โอ้โห เปิดไปเป็นที่เรียบร้อยครับณเวลานี้นะครับ
ต้องไอ้ตัวหมดยัง น่าจะยัง
น่าจะยัง ไปเดี๋ยว
ก่อหาย เกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้ว
ที่มาร์คเลย
ระเบิดไปแล้วจู้
เนี่ยเต็มเลยนั่นน่ะ โอ้โหระเบิดใครเนี่ย
ไอสัตว์กูยิงกลางอากาศไปดิ ตัวบนเจ็บ
คราวนี้
นู่นนะกูเจ็บมันก็ไอสัตว์หนีก่อน มันปั๊มยาอยู่
มึงเคลียร์นี้ที่ไอตัวสลิงเนี่ย เล่นอยู่นั่นน่ะ
ไประเบิดวะ